สวัสดีครับ วันนี้จะนำบรรยากาศ แบบชนิดที่ว่า ทุกคนต่างใฝ่ฝันจะไป สัมผัสบรรยากาศหนาวๆนะฮะที่บน ภูบ้าง
ขอนแก่น
ภาคเหนือบ้างนะวันนี้ไม่ต้องเลยนะครับโอ้โห อยู่ในขอนแก่นนี่ก็ยังหนาวเลยนะครับตอนนี้15องศานะครับ เนี่ยครับกำลังจะก่อไฟฝิงครับ ฝิงไฟ ก่อกองไฟนะครับ นี่ฮะ กองไฟนะครับ ดูสมาชิกนะครับนอน ผิงไฟเลยทีเดียวนะครับ ผิงไฟ <laughs> นี่อยู่ในใจกลางเมืองนครขอนแก่นนะครับ อยู่แถว ชุมชนเทพารักษ์ ด้านข้าง จะเห็นนะเดี๋ยวจะ ดูภาพให้ดูนะครับ นั่นคือรถไฟต่างระดับนะครับ แล้วก็นั่นคือตึก น่าจะเป็นของแสนสิรินะ คอนโดนะคอนโดหรูในใจกลางเมืองขอนแก่น ก็ ทางรถไฟต่างระดับนะครับ เนี่ยเราอยู่จุดนี้ครับ ซุ้มไก่ โอเคครับสภาพบรรยากาศแบบนี้นะฮะ หนาวนะครับ นานแล้วนะฮะไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ นะต่อเนื่องกันตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วฮะ10 กว่าองศา วันนี้หนาวกันน่าจะทั่วประเทศเลยนะครับ โดยเฉพาะภาคอีสานช่วงนี้10 กว่าองศานะครับ สูงสุดนี่ประมาณ13องศานะครับ ช่วงเช้า ช่วงออกเที่ยงๆบ่ายๆก็ประมาณ18นะตอนนี้ก็15องศานะครับ อากาศหนาวนะครับ น่าจะเกี่ยวเนื่องกับโควิดนะครับ เชื้อโรคโควิดนี้ผมว่ามันมา reset นะฮะมันจะมา reset คำว่า reset นี่ความหมายของเราที่เข้าใจความเข้าใจของเราคือ การ reset คอมพิวเตอร์ประมาณนั้นนะ reset มือถืออย่างเงี้ย ให้มันกลับคืนระบบ ปกติ ผมว่าโลกเราก็น่าจะ เช่นกันเนี่ยครับ มาเจอเชื้อร้ายนะโควิด -19 มันดีอย่างหนึ่งนะมัน reset คนทั้งโลกนะครับ จากเราเคยไปไหนมาไหนนะ ไปตามพื้นดินหรือไปตามท้องฟ้านะครับ <laughs> โดยเฉพาะท้องฟ้านี่ฮะ มลพิษภาวะ พวกเสียงพวกอะไรนี่ลดหายไป เยอะเลยทีเดียวนะครับบนท้องฟ้าเนี่ยฮะ ก่อนหน้านั้นสัก ปีที่แล้วฮะเพราะว่าโควิดมัน ยาวเหยียดมาเป็นปีเลยนะครับโควิด -19 เนี่ยฮะร้ายกาจมาก เที่ยวบินบนท้องฟ้า การเดินทางข้าม ประเทศข้ามทวีปนะฮะบนท้องฟ้านี่ ดาวเทียมเขาเคยถ่ายภาพมาให้ชมกันนะครับ คับคั่งยังกับ รถลาวิ่ง ตามถนนเลยนะครับบนท้องฟ้านี่นะฮะ ซึ่งยุคปัจจุบันนี้นะครับ มลพิษทางอากาศนี่ไม่มีเลยนะฮะ ความคิดส่วนตัวผมนะครับผมถึงคิดว่านะ พอมลพิษบนท้องฟ้าไม่มี เมฆหมอกมันก็ สามารถเกาะกลุ่มจับตัวกันเป็นเมฆได้นะครับ ทีนี้แสงอาทิตย์ส่องลงมาไม่ถึงพื้นโลก ในช่วงกลางวันนะฮะมันมีเมฆปกคลุมแสงอาทิตย์ส่องไม่ถึงนะฮะ จึงทำให้อากาศมันเย็นพอตกกลางคืนนะฮะมันก็เลยยิ่งเย็นไปใหญ่นะครับอยู่ในระหว่างช่วงที่ ประเทศไทยของเรานี่เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ ดวงอาทิตย์จะห่างไกลจากประเทศของเรานะครับจุดที่เราอยู่นะฮะดวงอาทิตย์จะห่างไกลมากนะฮะไม่เหมือนช่วงหน้าร้อน อากาศก็เลยหนาวนาน ไอ้ที่หนาวนานเพราะว่ามันมีนี่ฮะเมฆมาปกคลุมไว้นะฮะไม่มีแสงแดดส่องลงมาถึง ความคิดของผมนะฮะ แต่ข้อเสียของโควิดก็คือนี่ฮะเศรษฐกิจบ้านเมืองย่ำแย่กันไป ทั่วทั้งแผ่นดิน ทั่วทั้งโลกเลยนะครับเศรษฐกิจย่ำแย่กันนะ ระหว่างคนกับเชื้อโรคกำลังสู้ต่อสู้กันอยู่นะเพื่อแย่งอาณานิคม แมนบปอก
แม่นครับผม
ไดโนเสาร์นี่สูญพันธุ์ย้อนเชื้อโรคนี่เนาะ
แม่นครับ
ไดโนเสาร์มันตัวใหญ่นะฮะแต่มันสมองมันน่าจะไม่เปรียบกับมนุษย์ไม่ได้นะครับ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐมีมันสมองที่ชาญฉลาดมากกว่าไดโนเสาร์ ขนาดตัวมันใหญ่มันยังสู้เชื้อโรคไม่ได้นะสูญพันธุ์ไปเลยปริยายเลยนะครับไดโนเสาร์ ขอนแก่นบ้านผมก็มีนะครับ สุดยอดเดอะทีเล็กเลยนะฮะ ต่อมาก็มาเจอที่กาฬสินธุ์นะบ้านใกล้เรือนเคียงกาฬสินธุ์นี่ก็หนาวนะครับหนาวเป็นอันดับ2นะครับเมื่อเช้านี่ผมดูเนี่ย ดูที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขาวัดระหว่าง ช่วง 7 โมงเช้า อันดับหนึ่งคือจังหวัดสกลนครครับ 10.1 องศา วัดไว้ช่วงเวลา 7 นาฬิกาอันดับ2คือกาฬสินธุ์นะครับ 10.8 องศาอันดับ3คือขอนแก่นนะครับ อันดับ3อันดับ4นะฮะอันดับ3นี่น่าจะบุรีรัมย์หรืออะไรนี่ฮะ ขอนแก่นนี่ 11.4 มันอยู่ใกล้ภูพานนะครับขอนแก่นก็สูงนะครับ มันเป็นเรื่องอย่างนี้ครับบ้านเมือง อากาศบรรยากาศนี่ฮะก่อกองไฟผิงไฟกัน นำ มาเล่าสู่กันฟังนะครับนะฮะ ผ่อนคลายกันนะครับช่วงนี้บ้านเมืองเราการหาอยู่หากินลำบากยากแค้นจริงๆครับ จะไปไหนมาไหนต้องใส่หน้ากากก็หากันนะ <laughs> เห็นป่ะแต่ก่อนที่เขาว่าใส่หน้ากากก็หากันนั่นป่ะสมัยนี้กี่เนี่ย ยุคก่อนนี้เขาที่เขาบอกว่าใส่หน้ากากก็หากันหมายความว่าคนเรานี่ปั้นหน้าก็หากันเสแสร้งก็หากันนะครับ ถึงมีคำว่าใส่หน้ากากก็หากัน แต่มาวันนี้ใส่หน้ากากก็หากันโดยตรงเลยนะครับ โดยไม่ต้องเสแสร้งเลยนะครับ ต้องใส่หน้ากากก็หากัน <laughs> โดยที่ไม่ต้องเสแสร้งครับ เพราะโควิดครับมา reset โลก จะไม่รู้ไปในทิศทางไหนครับโลกเราก็เจริญขึ้นทุกวันนะครับ มีรหัสกันทุกคนนะครับ รหัสคืออะไรฮะรหัสก็รหัสมือถือนี่นะครับเบอร์มือถือเบอร์โทรนี่นะฮะทุกคนต้องมีครับ ถ้าไม่มีถือว่า ขาดการติดต่อเลยนะครับทุกคนต้องมีมือถือยุคปัจจุบันนี้ฮะ อยากจะดูอะไรอยากจะทำอะไร ถาม Google YouTube นะฮะ วิวัฒนาการมากครับทุกวันนี้ สามารถแสดงออกทางด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กได้นะครับคนทุกคนนะฮะทุกๆคนบนโลกใบนี้นะครับ ที่เข้าถึงสื่ออินเทอร์เน็ตนะฮะ เข้าสู่โซเชียลเน็ตเวิร์กนี่สามารถแสดงออกได้เลยนะครับ นี่เป็นวันที่ 12 มกราคม 2564 นะฮะ ณ จุดนี้ฮะ นั่งผิงไฟครับ นี่ฮะช่วงกลางคืนนะครับ ดูผมใส่เสื้อนะฮะ มีหมวก คลุมนะฮะแล้วก็ใส่หมวกอีกไหมพรมอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่ฮะ ใส่หมวกอีกชั้นหนึ่งนะครับ หนาวนะฮะ ถ้าอยู่บนภูกระดึงนี่ผมว่า หรืออยู่บนภูทับเบิกหรืออยู่บนเขาค้อนะ หรือไปภาคเหนือ อากาศนี่สุดยอดเลยนะครับช่วงนี้ แต่มันกลับตรงข้ามนะว่าเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีคนก็ไม่ค่อยไปเที่ยวเท่าไหร่นะฮะ รัฐบาลเขาถึง ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะ ให้คนในประเทศได้เที่ยวกันรัฐบาลช่วย เพื่อพดุงเศรษฐกิจ เป็นอย่างนี้ครับโรคโควิดครับผม โควิด-19 มาสร้างความปั่นป่วนให้กับคนทั้งโลกนะครับ เดือดร้อนกันตามๆกันนะครับ โควิด-19 เป็นเชื้อโรคที่น่ากลัวนะฮะตั้งแต่ผม เกิดมาเลยนะครับจนถึงตอนนี้ก็ปาเข้าไปอายุก็มากแล้วนะครับ หลักห้าขึ้นไปแล้ว เป็นเชื้อโรคที่น่ากลัวที่สุดเลยนะครับคนติดเชื้อตอนนี้จะปาเข้า100 ล้านแล้วนะ ประเทศไทยก็ขึ้นเป็นหลักหมื่นแล้วนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงนี่คนละ40,000 50,000คนละแสนไปแล้วนะครับในกลุ่มอาเซียน ไม่ต้องพูดถึงโดยเฉพาะอินโดนีเซีย โควิดครับโควิด-19 โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับมีอะไรดีๆก็จะมาเล่า คุยสู่กันฟังต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับแล้วก็สวัสดีครับ